สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูทิวาพรใจสว่าง หรือว่าครูแอนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การแยกสารผสม เรื่องการแยกสารผสมโดยการกรองค่ะ โดยมีมาตรฐานการเรียนรู้ดังนี้นะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ว 2.1 และตัวชี้วัดว 2.1 ป 6 ข้อที่ 1 ค่ะ จุดประสงค์นะคะ 1. อธิบายวิธีการแยกสารผสมโดยการกรองได้ 2. ปฏิบัติกิจกรรมการแยกสารผสมโดยการกรองได้ 3. นักเรียนจะต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจค่ะ คุณครูมีรูปภาพให้นักเรียนได้สังเกตกันค่ะ รูปภาพแรกเป็นรูปภาพของอะไรเอ่ย ตอบกันได้ไหมคะ รูปภาพนี้นะคะเป็นรูปภาพของน้ำตาลค่ะ ต่อมาล่ะคะ ถัดมานะคะเป็นรูปของทราย และก็จะมีรูปของน้ำค่ะ แล้วถ้าสารทั้งสองชนิดผสมกันอยู่ โดยสารชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยไม่ละลายน้ำ ส่วนสารอีกชนิดหนึ่งละลายน้ำได้ จะสามารถแยกสารผสมทั้งสองชนิดนี้ออกจากกันได้อย่างไรคะ นักเรียนคิดว่าเราจะแยกสารผสมนี้ออกจากกันได้อย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ วิธีการที่เราจะใช้นะคะ 1. จะมีวิธีการกรอง 2. มีวิธีการตกตะกอนค่ะ และ 3. จะมีวิธีการรินออก นักเรียนใช้หลักการใดในการเลือกใช้วิธีการแยกสารเนื้อผสมได้อย่างเหมาะสม เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนจะต้องพิจารณาจากสมบัติและลักษณะของสารทั้งสองชนิดที่ผสมกันอยู่ค่ะ และนี่นะคะเป็นการพิจารณาจากสมบัติและลักษณะของสารทั้งสองชนิดที่ผสมกันอยู่ค่ะ โดยของแข็งที่ไม่ละลายน้ำ เราจะใช้อุปกรณ์ในการกรองนะคะ วิธีการนี้เราจะเรียกว่าวิธีการกรองค่ะ วิธีการถัดมานะคะก็คือวิธีการรินออกค่ะ ซึ่งจะใช้กับของแข็งที่ไม่ละลายน้ำ โดยที่เราจะค่อยๆรินออกโดยไม่ผ่านอุปกรณ์ใดๆค่ะ วิธีที่3นะคะก็คือวิธีการตกตะกอนค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะจะต้องเป็นของแข็งที่ไม่ละลายน้ำ โดยจะมีการตั้งทิ้งไว้ค่ะ เพื่อให้เกิดการแยกชั้น นักเรียนลองสังเกตดูรูปภาพพวกนี้สิคะ รูปภาพเหล่านี้นะคะ นักเรียนคิดว่าสารผสมระหว่างทรายกับเกลือจะแยกออกจากกันได้อย่างไร เยี่ยมมากๆเลยค่ะ การที่เราจะแยกทรายออกจากเกลือได้นะคะ ก็คือเกลือเนี่ยเป็นสารที่สามารถละลายน้ำได้ค่ะ ส่วนทรายนะคะเป็นสารที่ละลายน้ำไม่ได้ค่ะ เมื่อเติมน้ำลงไปนะคะ เพื่อให้เกลือเนี่ยเกิดการละลายค่ะ ส่วนทรายไม่ละลายน้ำ จากนั้นนำไปกรองผ่านกระดาษกรองค่ะ จะพบว่ามีทรายติดอยู่ที่กระดาษกรองนะคะ ส่วนของเหลวสามารถไหลผ่านกระดาษกรองได้ค่ะ จึงสามารถทำให้แยกสารทั้งสองออกจากกันได้ และเมื่อนักเรียนเข้าใจวิธีการต่างๆแล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็คือให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 4 คนนะคะ ศึกษาวิธีการทำและปฏิบัติกิจกรรมเรื่องการแยกสารผสมโดยการกรอง โดยมีอุปกรณ์การทดลอง และมีวิธีการทำดังนี้ค่ะ เราไปเริ่มจากวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็คือ 1. สารผสมระหว่างทรายกับเกลือ 2. สารผสมระหว่างน้ำตาลกับเกลือ 3. สารผสมระหว่างน้ำตาลกับข้าวสาร 4. ขาตั้งพร้อมที่จับหลอดทดลอง 1 ชุด 5. แท่งแก้วคนสาร 1 แท่ง 6. กระดาษกรอง 3 แผ่น 7. บีกเกอร์ขนาด 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร 6 ใบ 8. ช้อนตักสารเบอร์ 2 1 คัน 9. กรวยแก้ว 1 อัน 10. น้ำกลั่น 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร และเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ วิธีการทำนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มร่วมกันตักสารผสมนะคะ ระหว่างน้ำตาลกับเกลือ 3 ช้อนเบอร์ 2 ลงในบีกเกอร์นะคะ สังเกตลักษณะของสารผสมและบันทึกผลค่ะ 2. เติมน้ำลงไป 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วใช้แท่งแก้วในการคนค่ะ 3. พับกระดาษกรองดังภาพนะคะ แล้วใส่ลงไปในกรวยแก้วค่ะ 4. เทสารผสมในบีกเกอร์ลงในกรวยแก้วที่ใส่กระดาษกรองไว้ 5. หลังจากเทสารผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตสิ่งที่อยู่บนกระดาษกรอง และของเหลวที่ไหลผ่านกระดาษนะคะ และบันทึกผลค่ะ 6. ทำซ้ำตั้งแต่ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 5 นะคะ โดยเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกับข้าวสาร และทรายกับเกลือตามลำดับค่ะ โดยคุณครูนะคะจะมีตารางบันทึกผลการทดลองให้นักเรียนค่ะ โดยตารางนี้นะคะให้นักเรียนระบุลักษณะของสารก่อนและหลังการทดลองค่ะ และนี่นะคะก็คือคำถามก่อนการทำกิจกรรมค่ะ คำถามถามว่าคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมนี้คืออะไรคะ มีใครจำได้ไหมเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คำถามสำคัญของเรานะคะถามว่า ถ้ามีสาร2ชนิดผสมกันอยู่ โดยสารชนิดหนึ่งไม่ละลายน้ำ ส่วนสารอีกชนิดละลายน้ำได้ จะสามารถแยกสารผสมทั้ง2ชนิดนี้ออกจากกันได้อย่างไร นักเรียนคิดว่าสารผสมระหว่างทรายกับเกลือแยกออกจากกันได้อย่างไรคะ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สารผสมระหว่างทรายกับเกลือนะคะ เมื่อเติมน้ำลงไป เพื่อให้เกลือละลายน้ำ ส่วนทรายไม่ละลายน้ำ จากนั้นนำไปกรองผ่านกระดาษกรอง จะพบว่ามีทรายติดอยู่บนกระดาษกรองนะคะ ส่วนของเหลวสามารถไหลผ่านกระดาษกรองได้ค่ะ จึงทำให้สามารถแยกสารทั้งสองออกจากกันได้ เมื่อนักเรียนตอบคำถามกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำการทดลองกันไปแล้ว และนี่นะคะก็คือผลการทดลองของเพื่อนๆค่ะ สารผสมระหว่างน้ำตาลกับเกลือ ลักษณะของสารก่อนการทดลองนะคะ พบว่าน้ำตาลกับเกลือเนี่ยปนกันอยู่ค่ะ ลักษณะของสารหลังการทดลองนะคะ พบว่าไม่มีสิ่งที่อยู่บนกระดาษกรองค่ะ และมีของเหลวอยู่ในบีกเกอร์ สารผสมระหว่างน้ำตาลกับข้าวสารนะคะ ลักษณะของสารก่อนการทดลองเนี่ยพบว่ามีน้ำตาลกับข้าวสารเนี่ยปนกันอยู่ค่ะ ลักษณะของสารหลังการทดลองนะคะ พบว่ามีข้าวสารติดอยู่บนกระดาษกรองค่ะ และมีของเหลวอยู่ในบีกเกอร์ สารผสมระหว่างทรายกับเกลือนะคะ ลักษณะของสารก่อนการทดลอง พบว่าทรายกับเกลือเนี่ยปนกันอยู่ค่ะ ลักษณะของสารหลังการทดลองนะคะ พบว่ามีทรายติดอยู่บนกระดาษกรองค่ะ และมีของเหลวอยู่ในบีกเกอร์ และนี่นะคะเป็นตารางบันทึกผลการทดลองลักษณะของสารก่อนและหลังการทดลองค่ะ สารผสมน้ำตาลกับเกลือ ลักษณะของสารก่อนการทดลองนะคะ พบว่าน้ำตาลกับเกลือเนี่ยปนกันอยู่ค่ะ สิ่งที่ติดอยู่ที่กระดาษกรองนะคะ พบว่าไม่มีค่ะ แต่มีของเหลวอยู่ในบีกเกอร์ สารผสมระหว่างน้ำตาลกับข้าวสาร ลักษณะของสารก่อนการทดลองนะคะ พบว่าน้ำตาลกับข้าวสารเนี่ยปนกันอยู่ค่ะ สิ่งที่ติดอยู่ที่กระดาษกรองก็คือข้าวสารค่ะ และมีของเหลวอยู่ในบีกเกอร์ สารชนิดที่ 3 นะคะก็คือทรายกับเกลือค่ะ ลักษณะของสารก่อนการทดลองนะคะ พบว่าทรายกับเกลือเนี่ยปนกันอยู่ค่ะ สิ่งที่ติดอยู่ที่กระดาษกรองนะคะ พบว่ามีทรายติดอยู่ที่กระดาษกรองค่ะ และมีของเหลวอยู่ในบีกเกอร์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตารางบันทึกผลการทดลองของเพื่อนๆ ตรงกับของนักเรียนไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ และเมื่อเราบันทึกผลการทดลองกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาร่วมสรุปผลการทดลองร่วมกันค่ะ การกรองสามารถแยกสารผสมระหว่างน้ำตาลกับข้าวสารและทรายกับเกลือได้นะคะ ดังนั้นวิธีการกรองจึงเหมาะสมสำหรับการแยกสารที่ละลายน้ำได้ ออกจากสารที่ละลายน้ำไม่ได้นั่นเองค่ะ เรามาดูคำถามหลังการทำกิจกรรมกันนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่า วิธีการกรองสามารถแยกสารผสมระหว่างน้ำตาลกับเกลือได้หรือไม่อย่างไร เยี่ยมมากๆเลยค่ะ มีเพื่อนๆตอบกันมาแล้วนะคะ บอกว่าไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อเติมน้ำลงไป ปรากฏว่าน้ำตาลกับเกลือเนี่ยละลายน้ำทั้งคู่เลยค่ะ จึงทำให้ไม่สามารถแยกสารทั้งสองออกจากกันได้ คำถามข้อที่ 2 นะคะ ถามว่าวิธีการกรองสามารถแยกสารผสมระหว่างน้ำตาลกับข้าวสารได้หรือไม่อย่างไร นักเรียนคิดว่าได้ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คำตอบก็คือได้นะคะ เพราะเมื่อเติมน้ำลงไป ปรากฏว่าน้ำตาลเนี่ยละลายน้ำค่ะ ส่วนข้าวสารไม่ละลายน้ำ จากนั้นเมื่อนำไปผ่านการกรองด้วยกระดาษกรองแล้วนะคะ พบว่าจะมีข้าวสารติดอยู่ที่กระดาษกรองค่ะ ส่วนของเหลวสามารถไหลผ่านกระดาษกรองได้ จึงทำให้สามารถแยกสารทั้งสองออกจากกันได้ค่ะ คำถามข้อที่ 3 ถามว่าวิธีการกรองนะคะ สามารถแยกสารผสมระหว่างทรายกับเกลือได้หรือไม่อย่างไร นักเรียนคิดว่าได้ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คำตอบนะคะก็คือได้ค่ะ เพราะเมื่อเติมน้ำลงไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าเกลือละลายน้ำค่ะ ส่วนทรายไม่ละลายน้ำ จากนั้นเมื่อนำไปกรองผ่านกระดาษกรอง พบว่ามีทรายติดอยู่ที่กระดาษกรองค่ะ ส่วนของเหลวสามารถไหลผ่านกระดาษกรองได้นะคะ จึงทำให้สามารถแยกสารทั้งสองออกจากกันได้ค่ะ สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ การทดลองของเรานะคะ ผลปรากฏว่าการกรองสามารถแยกสารผสมระหว่างน้ำตาลกับข้าวสาร และทรายกับเกลือได้ ดังนั้นวิธีการกรองจึงเหมาะสมสำหรับการแยกสารที่ละลายน้ำได้ ออกจากสารที่ละลายน้ำไม่ได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ วิธีการกรองเหมาะสมที่จะแยกสารผสมที่มีลักษณะและสมบัติอย่างไร ตอบกันได้ไหมเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ วิธีการกรองนะคะ เหมาะสำหรับการแยกสารที่ละลายน้ำได้ ออกจากสารที่ละลายน้ำไม่ได้ เช่น ทรายกับเกลือค่ะ และเมื่อเราร่วมกันตอบคำถามกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นแล้ว เราไปดูกิจกรรมอื่นๆที่คุณครูได้เตรียมมาให้นักเรียนกันค่ะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมกันอย่างรวมพลัง วางแผน ออกแบบ และประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ เครื่องกรองน้ำอย่างง่าย จัดทำเป็นชิ้นงาน นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมค่ะ และคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ สรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันค่ะ วิธีการที่เหมาะสมในการแยกสารผสมขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของสารที่ผสมกันนะคะ ถ้าองค์ประกอบเป็นของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลว อาจจะใช้วิธีการรินออกหรือการกรอง วิธีการแยกสารสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ และนี่นะคะเป็นตัวอย่างชิ้นงานที่คุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนได้ร่วมกันทำค่ะ ตัวอย่างก็คือสิ่งประดิษฐ์เครื่องกรองน้ำอย่างง่ายนะคะ โดยเพื่อนๆเนี่ยได้ระบุเอาไว้ด้วยค่ะว่าวัสดุที่ใช้ในการกรองมีอะไรบ้าง วัสดุที่ใช้ในการกรองนะคะ 1. ทรายละเอียด 2. ทรายหยาบ 3. ถ่าน 4. กรวดละเอียด 5. กรวดหยาบ และ 6. สำลีค่ะ และเมื่อนักเรียนได้จัดทำชิ้นงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็มีช่องทางให้นักเรียนได้นำเสนอสิ่งประดิษฐ์ด้วยค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ แต่ละกลุ่มนำเสนอรายงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องกรองน้ำอย่างง่าย โดยให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอการนำเสนอชิ้นงาน ส่งให้เพื่อนๆ และให้คุณครูได้ตรวจสอบความถูกต้อง พร้อมกับตอบข้อซักถามที่เพื่อนๆ และคุณครูสงสัยนะคะ และเมื่อนักเรียนนะคะได้ร่วมกันประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบประเมินนะคะ ให้นักเรียนได้ร่วมกันประเมินค่ะ ประเมินสิ่งประดิษฐ์เครื่องกรองน้ำอย่างง่ายนะคะ ว่ามีจุดเด่นหรือจุดบกพร่องอะไรบ้างนะคะ โดยจะมีเพื่อนๆในชั้นเรียน และก็มีคุณครูนะคะ ร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องค่ะ และเมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ตรงนี้นะคะ ไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ ได้ค่ะ และเมื่อนักเรียนนะคะ ประเมินตนเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันค่ะ ก็คือแบบทดสอบปรนัยเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ หากต้องการช่วยคุณแม่แยกกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทินะคะ ควรเลือกใช้วิธีการข้อใดจึงจะเหมาะสมค่ะ วิธีการร่อน วิธีการกรอง วิธีการหยิบออก หรือว่าวิธีการตกตะกอนคะ ไหนมีใครตอบข้อที่ 1 การร่อนบ้างคะ มีใครตอบข้อที่ 2 การกรองบ้างคะ แล้วมีใครตอบข้อที่ 3 การหยิบออกบ้างคะ แล้วมีใครตอบข้อที่ 4 การตกตะกอนบ้าง เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ ข้อที่ 2 ค่ะ การกรองเหตุผลนะคะ เพราะว่ากากมะพร้าวเป็นของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลวค่ะ จึงเหมาะสมที่จะใช้วิธีการกรองค่ะ มาดูคำถามข้อที่ 2 กันเลยนะคะ คำถามข้อที่ 2 ถามว่า การกรองเป็นวิธีที่สามารถใช้แยกสารใดออกจากกันคะ ข้อที่ 1 ทรายกับเกลือ ข้อที่ 2 ข้าวสารกับข้าวเปลือก ข้อที่ 3 เกลือกับน้ำตาล ข้อที่ 4 ผงตะไบเหล็กกับทราย มีใครตอบข้อที่ 1 บ้างคะ มีใครตอบข้อที่ 2 ไหมเอ่ย ข้อที่ 3 ล่ะคะ มีใครตอบบ้าง แล้วข้อที่ 4 ล่ะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกัน ก็คือข้อที่ 1 นะคะ ทรายกับเกลือ เหตุผลนะคะ เพราะว่าวิธีการกรองเป็นการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งไม่ละลายน้ำ ซึ่งทรายเป็นของแข็งที่ไม่ละลายน้ำนะคะ ส่วนเกลือเป็นของแข็งที่ละลายน้ำได้ จึงเหมาะสมกับวิธีการกรองค่ะ มาดูคำถามข้อถัดมากันเลยนะคะ คำถามข้อที่ 3 ถามว่า ข้อใดสัมพันธ์กันระหว่างสารกับวิธีการแยกสาร ข้อที่ 1 แยกข้าวสารออกจากข้าวเปลือก โดยวิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูด ข้อที่ 2 แยกเข็มหมุดออกจากผงตะไบเหล็ก โดยวิธีการร่อน ข้อที่ 3 แยกข้าวสารออกจากน้ำตาล โดยวิธีการกรอง และข้อที่ 4 แยกตะกอนดินออกจากน้ำโดยวิธีการหยิบออกค่ะ มีใครตอบข้อที่ 1 ไหมเอ่ย แล้วข้อที่ 2 ล่ะคะ มีใครตอบข้อที่ 3 ไหมคะ แล้วข้อที่ 4 ล่ะ คำตอบของเราก็คือ ข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ แยกข้าวสารออกจากน้ำตาลได้โดยวิธีการกรองนะคะ เหตุผล เพราะข้าวสารเป็นของแข็งที่ไม่ละลายน้ำนะคะ ส่วนน้ำตาลเป็นของแข็งที่ละลายน้ำได้นะคะ เมื่อนำสารผสมมาเติมน้ำจึงสามารถแยกข้าวสารออกจากน้ำตาลได้ค่ะ จากการศึกษาเรื่องของการแยกสารผสมโดยการกรองนะคะทำให้เราสามารถแยกสารต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะคะและสามารถนำความรู้ที่ได้นะคะไปต่อยอดได้อีกนะคะแล้วพบกันใหม่กับครูแอนได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ